ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนอ่ะ หนักหัว
ตรงเนี้ย
อ๋อปวดตรงหัว
อันนี้เสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อครับ
แล้วตรงไหนพี่
เสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อ
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วแล้ว มีน้ำมันไปนวดยัง ยัง เอาน้ำมันไปนวดด้วยนะ เพราะว่าทุกอย่างอย่างเวลาใช้มือหรือแข้งหรือว่าอะไรเนี่ย
เป็นไรอ่ะ เป็นไร ปวดหัว พี่ทำอะไรไว้
ใช่ของไหม ใช่ของไหม
แล้วมีคนเขาดูพี่ว่าเป็นอะไร ฮะ เหมือนเราไปตกกะโหลกใครไม่รู้อ่ะ กรรมเก่ามันก็ตามมาน่ะ เราชอบเบิร์ดกะโหลกใครไหมพี่ สมัยเนี้ย
ไม่เคย ไม่มีครับ
ตบหมาตบแมวตบอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
น่าจะมีครับ
ฮะ
น่าจะมี
น่าจะมีใช่ไหม
แม่ 200
เบิร์ดหมาหรือเบิร์ดแมว
น่าจะแมวครับ
น่าจะแมว เบิร์ดไปหลายที <laughs> มันเป็นกรรมอ่ะใช่ไหม บางทีหลวงพ่อฤาษีท่านบอกว่าอะไรนะเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเหมือนเลี้ยงอะไรนะ
เทวดาครับ
เทวดาใช่ไหมเนี่ยเราไปเบิร์ดเทวดานะ เบิร์ดแมวก็เบิร์ดเทวดานะ
400 นะ
เทวดาน้อยๆใช่ไหม
ขวดละ200
เทวดาน้อยๆก็ เราก็ไป
ฮะ
ชำระหนี้สงฆ์ก็ได้พี่ไม่ใช่แค่แมว
200
แมวหมาที่เราเบิร์ดไปอ่ะ <laughs> ก็จะเบาแล้วอ้าวอย่าลืมไปทำนะ
200
ชำระหนี้สงฆ์บ่อยๆนะ ไม่ใช่แมวหมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
จ่าย
อ้าวเคาะให้เบาๆเนาะ
จ่ายแล้วไง จ่ายไปแล้วไม่ได้จ่ายเลย
นะ เผื่อเยอะๆพี่